Decoration
พี่ทำมั่งพี่ทำมั่ง
ลองดูไหม
ดูออกมาค่ะ ออกมาข้างนอกแล้ว <laughs> ออกมาก็เป็นโล่งๆอย่างนี้อีกด้านหนึ่ง
ด้านหนึ่งไม่รู้ที่ไหน
อีกด้านหนึ่งของกำแพง แต่ว่าเรายังไม่รู้เลยเราก็
ที่ไหน
ยังไม่รู้เลยว่าอยู่ที่ไหนแต่เราก็จะตาม กำแพงไปค่ะเพราะว่ามีกำแพงเดียวเราก็จะรอบกำแพงไปเดี๋ยวครูเองค่ะ
จะถ่ายรูปตรงนี้
เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็รู้ว่าเราอยู่ ตรงไหนอย่างน้อยก็เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วนี่ไงนี่ไง <laughs> พระมหาเจดีย์ อ๋อทางไปซื้อของใช่ไหม โอ้เข้าไปดูหน่อยไหมล่ะนิดนึง อ๋ออันนี้เราเข้าไปได้เหรอ
ไปซื้อของนี่
อ๋อ อ๋อเขามีดอกไม้อะไรนี่ขายด้วย
ไม้ เอาดอกไม้ก็ได้แต่ว่า
ดอกไม้ อ๋อทางนี้เหรออันนี้ไม่เคยมาเลยอ่ะ
นี่ช็อป
อันนี้
ดูซิมีของอะไรบ้าง
ไม่เคยมาเลย ยังไม่เคยเดินดู ไม่เคยเดินดูเลย ถามว่าขึ้นไปได้ไหมสถานที่อะไร มีคนแก่ก็บอกได้ได้ได้ก็เลยจะขึ้นไปเช็คดูค่ะ <laughs> จะไปดูข้างบนกัน
เราจะได้รูปภาพสวย
ใช่ไปดูข้างบน <laughs> ไปค่ะ ดูข้างบนกันมีอะไร <laughs> อ๋อไม่ใช่ ใช่วัดเทพเจ้าฮินดู
เทพเจ้า
เทพเจ้าฮินดู
อ๋อหนุมาน เนี่ยหนุมานนี่ไง
อ๋อที่วัดเทพเจ้าเราไม่รู้ว่า อะไรเราก็นะแต่โอ้เนี่ย
นี่แพรยืนตรงนี้มาถ่ายเก๋หน่อย
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่เขาไหว้พระสวดมนต์กันข้างล่างเนี่ย อันนี้ของชาวทิเบตทั้งนั้นเลย เวลาเขาไหว้พระสวดมนต์เขาจะทำอย่างนี้ค่ะ ซูมให้ดูเขาปฏิบัติทำอย่างนี้ เขาจะไหว้แล้วเขาจะแหมบก้มแล้วก็รูด ไปเลย เหมือนท่านตรงนั้นนะตอนนี้ก็กำลังปฏิบัติ อยู่ค่ะกราบลงแล้วก็รูดลงเลย อย่างนี้ค่ะ เขาก็จะทำ ตามกำหนด ที่เขามีค่ะไม่เป็นก็ไม่รู้ว่ากำหนดอะไรเนาะ <laughs> คือเขาใช้ ที่ในการกราบไหว้เขาเยอะ คือ ที่ไหว้พระของเขาจะยาวพอๆกับเตียงนอนเลยค่ะ เพราะว่าเขาต้องนอนวัดตัวลงไปที่พื้น นะคะ แต่ดีที่เขามีที่รองมืออยู่นะคะสังเกตดูว่าเขามีที่รองมืออยู่ ถ้ามืออย่างเดียวมันก็อาจจะสึกหรอเนี่ยค่ะ มันเป็นการดีเหมือนกันนะคะเป็นการออกกำลังกายด้วย เนี่ยก็ทำอย่างนี้อันนี้ทิเบตเขาก็จะทำอย่างนี้ทั้งญาติโยมและพระก็จะทำเหมือนกัน เป็นการกราบสักการะ ในศาสนาในความเชื่ออีก นิกายหนึ่งนะคะ ข้างในเวลาไหว้พระสวดมนต์ รอบต้นศรีมหาโพธิ์เขาเดินไปไม่กี่ก้าวเขาคงจะนับ3ก้าวแล้วก็ก้มกราบ3ก้าวแล้วก็กราบค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นพระมหาเจดีย์ และต้นศรีมหาโพธิ์ที่เราไปกราบสักการะพระพุทธเมตตาหรือว่าพระพุทธเจ้าอะค่ะ
เขาเลยมานั่งตรงนี้
อยู่ด้านบนอีกฝั่งหนึ่งค่ะตอนนี้แม่เพ็ญยืนอยู่ที่วัด ไม่ใช่วัดแขกแต่ว่าเป็นวัดของชาวฮินดู ชั้น2เป็นของชาวฮินดูก็เลยได้ถ่าย จากนี่ไปที่พระมหาเจดีย์ของพระพุทธเมตตาค่ะแล้วก็ต้นศรีมหาโพธิ์ เนี่ยก็ เขาก็กราบไหว้ในอีกแบบหนึ่ง พระพุทธเจ้าองค์เดียวกันแต่การปฏิบัติไม่เหมือนกันแต่จิตใจศรัทธาเหมือนกันจุดมุ่งหมายอันเดียวกันค่ะ ดาราแสดงว่าชอบถ่ายรูปแล้วเนี่ยแพะน้อยนี่ น่ารักมากเลย เดี๋ยวเอ้ยน่ารักน่ารักมากเลย ก็มาอยู่บนกับคนเนาะเอ้ยน่ารักน่ารักก็เดินมาหาก็เดินมาหาเดินมาเดินมา <laughs> น่ารักมากเลย <laughs> ชาวทิเบตค่ะ เยอะแยะเลยนะ ปฏิบัติ สาธุบุญกับเขาด้วยสาธุสาธุสาธุ นี่ไงทางที่เราเข้าอ่ะ
ทางเข้าแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปอีกด้านหนึ่งไง
เราออกมาทางนี้ละ ดีจังเลยเราได้เดินรอบเนาะ ดีจังเลยได้เดินรอบรู้ว่าจุดไหนเป็นจุดไหนแล้วทำให้ความจำเราดี
อ๋อนี่เขาแบบว่า
ใช่
ซื้อกล้องได้นี่
เราได้มาข้างหน้าแล้วค่ะมาที่ที่เราจะ กลับที่พัก แล้วครั้งนี้เราก็ เดินขาออกจะเอาโทรศัพท์ไปเก็บแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีหนึ่ง ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมสถานการณ์ ข้างถนนที่ขายของนะคะขายเยอะมากของสวยๆของอินเดีย น่าซื้ออยู่ค่ะแต่ของมันเยอะแล้ว เรามีมากพอแล้ว <laughs> ก็เลยกะว่าจะไม่ซื้ออะไรมากมาย ของเขาสวยๆนะคริสตัลนี่คริสตัลนะเนี่ย
คริสตัลใช่
เนี่ยสวยมากเลยไป ไป นี่สถานการณ์นี่
ข้างบนเขาขายแพง
ใช่อันนี้ก็ เออ อืมใช่ตรงนี้แพงใช่ไหม อืม โอ้ต้น
ไอ้ที่เขา หมุนอะ
เออ
850ถ้าไปซื้อตรงนู้น400
เหรอโอ้โหโอ้ตังกันขนาดนั้นใช่เหรอ
เออครึ่งหนึ่ง
โอ้ เออนะ เพราะมันก็อยู่กับสถานที่เหมือนกันนะขายของนะ
ไปฉี่ก่อนแล้วเราจะไปนั่งสมาธิแล้ว
เออ
เดี๋ยวไปซื้อดอกไม้อธิษฐาน
อะไรครับ
โอ้นี่ไงเก๋ อันนี้มะตูมนะคะมะตูม อันนี้มะตูมเท่านั้นเลยค่ะ มะตูมค่ะที่เมืองไทยหายากนะคะเดี๋ยวนี้
จะถามก่อนว่าราคาเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โหน่าซื้อ มีแต่ของน่าซื้อเท่านั้นเลยค่ะ อืมโอ้อันนี้น่าซื้อไปใส่เทียนนะถ้ามันว่างนะ
อ๋อ
ใส่เทียนตรงกลาง
70.
อืม
Yeah,
You like this?
no. Yeah.
And ถ่ายวิดีโอด้วย
เคาะก่อน
ฮะ
เคาะทีนึง
No.
No?
อ่า
Or just around?
อ๋อ
Yeah.
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค มันก็จะดังไปเรื่อย
Small, धीरे धीरे.
More?
ๆมันไม่ดังขึ้นเลยอ่ะ <laughs> มันไม่ดังขึ้นเลยอ่ะ
<laughs> I'm not good.
Yeah.
I'm not good. Okay, I can try small. I try small.
เขาทำเสียงดัง
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
Yeah.
เออเออ
Come to me.
เสียงมันไม่ขึ้น เสียงมันไม่ขึ้น
อ๋อใช่ไหม มันก็ได้อยู่ How do you show me?
เออ นั่นเห็นไหม เสียงดัง
Yeah.
Is it?
Yeah,
เสียงมันไม่ขึ้นเลยเก๋
ไม่มันต้องหมุน ถูก
Yeah.
Yeah, it's coming. Yeah, it's coming.
Yeah. Yeah.
มัน
เออ
vibration
One side.
vibration.
พี่ทำมั่งพี่ทำมั่ง
ลองดูไหม